สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง KK ขีดขนส่งนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาทำอะไรบอกพ่อสิ
ทำอะไรเรามาทำอะไรกันคะ
เรามาทำอะไร
รถน้องตังคันไหนคะ
บอกวันนี้มาย่ามาซื้อของขวัญวันเกิดให้อาเตี๋ยเป็นรถพ่วงสองพ่วง ขอบคุณครับก่อน
พ่วงสองพ่วง
ขอบคุณครับ
ครับ นี่นะครับ พี่ที่ว่าจัดการให้หมดเลย
เดี๋ยวไป นี่เขารออยู่
อันนี้ทีมเซลล์นะครับ นี่เราให้บริการ
สามเลยสามเลย
อันนี้เดี๋ยวลง YouTube ให้พี่ทิวา <coughs> สวัสดีครับพี่ <laughs> ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ประมาณครึ่งปีนะครับ เรา ต่อแท้งมาบวกรวมหัวรถกับเอกสารในทุกๆอย่าง รถสเปคนี้จะเป็นรถที่รอคอยนานนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานคล้ายๆเหมือน handmade นะครับ แม่ลูกคู่นี้นี่ ผมนั่งคิดโปรเจกต์ เรื่องแบบเรื่อง ทรงนะครับ อยู่มา พักใหญ่เลยนะครับ กว่าจะทำ ลงการลงมือได้ก็ประมาณปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่ง แบบทุกอย่างเราวาดใส่กระดาษนะครับ แล้วก็พิมพ์เขียวไว้ในหัวหรือ จด นะครับ รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างข้อดีของรถทุกๆคันที่เคยทำมา สรรสร้างอยู่ในงานของรถคันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ตั้งใจทำมากๆนะครับ ของผม ก็จะได้ออกไปสู่สายตาของ เพื่อนๆชาวพี่น้องรถบรรทุกกันนะครับ ในเร็ววัน เช้านี้ก็มีการเตรียมอยู่นะครับ จะส่งมอบรถนี่ ถ่ายไว้แบบ เพื่อเป็นความทรงจำนะครับของเรา ในทุกๆก้าวย่างก้าวที่เราได้เดินผ่าน เราจะมีการบันทึกไว้ นี่นะครับนลาน นี่ครับนลาน KK ขีดนะครับสำหรับคนที่ยังจำกันได้ รุ่นแรกนะครับ รุ่นหนึ่ง รู้สึกเท่วันนี้เท่น้องเท่จะมีความสุขนะครับวันนี้ อะไรเมื่อกี้บอกสเก่งบอกเก๊กเปียวขยับมาฝั่งนี้ ผมดีกว่า โอเค อ่ะอย่างนี้
ที่มาถือกุญแจเลย
นี่ครับ <laughs> ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ ช่วงนี้ตัดต่อจะไม่ค่อยได้เป็นก็เลยถ่ายเรียวไปเลย ครับ นี่ขอบคุณ ทีมงานทาง Isuzu ด้วยนะครับ วันนี้เรามามอบรถให้เกียรติอย่างมากเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับ อันนี้คือพี่วีนะครับ สวยสุดหัวสุดหางเลยนะครับ ไฟก็แท้นะครับเนี่ย ไฟก็แท้นะครับ ลูกจรวดนี่เงาแวบเลยนะครับ แต่เราเนี่ยยังไม่ได้ขัดนะครับ ถ้าขัดแล้วเนี่ย มันจะสวยกว่านี้มากๆเลย มันวิ่งโดนฝนมาครับ เมื่อวานนี้ก็ รีบติดสติกเกอร์ ครับท้ายรถ อันนี้เป็นไม่ใช่สีนะครับ เป็นงานติดสติกเกอร์ 3M สะท้อนแสงของผมนะครับ นี่น่าจะเป็นคู่มือครับ คู่มือของทางโชว์รูม สวยสุดๆไปเลย ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะเราอ่ะฮะ
หอมดิ
YouTube นะพูดให้ดีนะ
รถใหม่ก็หอมดิพี่
อ๋อ ภรรยาทางบ้านทุบนะ ฝากอะไรถึงเก๋ไก่สไลเดอร์หน่อย
เฮ้ย
น้อง
พี่ก็เหมือนเดิมมันนะ
พี่ก็เหมือนเดิมรักน้องเหมือนเดิม
ไม่ตะกี้ไม่พูดอย่างนี้นะ
<laughs> ฝากอะไรไปถึงอาซิ่งหมิวมั้งครับอาซิ่งหมิว เจ๊กเปียวฝากความคิดถึงของอาซิ่งหมิว
เจ๊กบอกว่าหอมลืมเลย
รถใหม่นะครับธรรมดาครับหอม โอ้โห ไฟหน้าก็เป็น projector light นะครับ LED ไฟ LED ครับรุ่นใหม่หน้าชิก้าสวยๆเลย สุดสุดสุดไหมครับเสี่ยอ้วนเสี่ยอ้วนสแกนเนียนี่สายเขาสายยุโรปนะครับ
สุดครับสุด
สุดยังไงครับ
สุดสุดจริงครับ
พอจะสู้สแกนเนียเราได้ไหมครับ พอสู้ได้ไหม
นิดหน่อยน่าจะสู้ไม่ได้ครับนิดหน่อย
นิดหน่อย
เฉือนกันนิดหน่อย
เฉือนกันนิดหน่อยก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ
โอ้รีบโฟหน่อยครับรีบโฟ
โอ้ไม่มี คาราบาวตื่นสาย โอ้โหเบอร์21นี่รถใครครับเนี่ย เบอร์21เบอร์21นี่รถเจ๊กเปียวนะครับนี่บางท่านเขาจะแบบว่า ใครนะขับรถคันเบอร์21นี่เลยครับเขาพรุ่งนี้เลยครับ
และนี่แหละครับนี่แหละครับ
เจ๊กเปียวฆ่าหมีด้วยมือเปล่า
คนนี้แหละครับ
เบอร์10ทั้งปีอ่ะ
เสียเท่เบอร์10แอร์ไม่เย็นนะฮะ แอร์ไม่เย็นแอร์พังบ่อยเหลือเกิน อันนี้เบอร์20นะครับ นี่ผู้ขับขี่เบอร์20นะครับปาดใครสไลด์ใครก็ จัดการกันเองนะครับ <laughs> ผมไม่เกี่ยว
นี่แต่สะท้อนมาร้อนวาบเลย
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นนี่ เรามีสติกเกอร์ติดเนี่ย โอ้โห พี่ทิวานี่ เคลือบยางให้อย่างสุดเลยครับโอ้เสียงครับ โบเอลนะครับโบเอล จริงๆ ท่อเรานี่ ท่อสูตร ยิงสดครับ
เออเหมือนกระดาษ
เหตุผลที่ยิงสดไม่ใช่อะไรนะครับทำท่อไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราจะทำYouTube เรื่องท่อ ลงให้พี่น้องชาว FC KK ขีดลงให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ารถนะครับรถ รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไรเหรอเดี๋ยวพามาชม นี่ครับนี้เป็นตัวปรับไฟที่มีเห็นเข้ามา แบบ แตกต่างจากรุ่นอื่นๆที่เราเคยใช้กันนะครับแล้วก็เป็นไฟเพดานข้างบนเป็นหลอดยาวนะครับ ไฟข้างบนหลอดยาว นี่น่าจะเป็นสวิตช์ยิงพับล็อก ครับ นี่เรามาดูคันนี้ดีกว่ามีหวอ คันนี้ เยี่ยมเลย กลับไปคงจะต้อง ล้างกันใหม่หน่อย อ่ะ
ลงหมดเลย
รั่วเหรอ?